สีม่วง
กีฬาสีพี่น้องโรงเรียนบ้านโคกเตือน
และสีเขียว การจัดการแข่งขันได้แบ่งออกเป็นสองระดับ
ของเด็กน้อยคนใหญ่
คือระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ได้กำหนดให้มีการแข่งขันกีฬา รวมทั้งหมด หก ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ฟุตบอลชายหญิง สอง วอลเลย์บอลชายหญิง สาม เซปักตะกร้อชายหญิง สี่ เปตองชายหญิง ห้า ฟุตซอลชายหญิง หก กรีฑา การจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่ง
ทำเนี่ย แล้วเขาก็ย่าง
นักกีฬาทั้งหมด กับหลังหัน
กำลังหันแล้ว
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะครับเข้าสู่สนามนะครับเพื่อที่จะได้นำคบเพลิงนั้นไปจุดที่กระถางคบเพลิงครับ
ประวัตินักกีฬาเชิญคบเพลิง การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราษฎร์ นายพงศธรโพแสงดา เกิดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ลูกผู้ใดล่ะ เอ๊ะ
ที่บ้านเลขที่
ลูกเย็นน้องลากเตะ
สี่สิบสอง หมู่ แปด บ้านโนนยาง ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนายบุญเรืองโพแสงดา และนางยวนโพแสงดา
บ่ฮู้จักมืดตึ๊บ
ประวัติทางด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านตำแยโนนยาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราษฎร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมัธยมยางศรีสุราษฎร์ ประวัติทางด้านการกีฬา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล ตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม
มันไปหาแนวกิน
ปัจจุบัน
นะครับดอกติ้วเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับได้นายวิชัยประมูลจโกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลหนองเรือ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนายสุรัตน์ประมูลจโก และนางอำไพประมูลจโก ประวัติทางด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านนางเลิ้ง จังหวัดมหาสารคาม จบชั้นอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านสจธีรวัฒน์ ทุกคณะสีนะครับจะได้ร่วมทำการแสดงนะครับพร้อมกับเชียร์นะครับในส่วนของการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับพร้อมกับการแข่งขันกรีฑานะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับที่จะร่วมนะครับให้กำลังใจกับนักกีฬานะครับทั้งสี่คณะสีในวันนี้ครับ แจ้งไปยังกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ของคณะสีน้ำเงินนะครับ